ต้องเกิดลูกทุกปีอ่ะ น้ำเชื่อมันยั่งลูกเกื้อยาว แต่ลูกกูคนน้องเพื่อนนี่โยมันผู้กองสมเกียรติก็เพื่อแล้ว ไม่รวยไร หาเนื้อ มึงหมายความว่าเวลาเอาเมียตุกที่ต้องทำกับลูกเกื้อยาวเออแล้วแต่มึงให้กูไปปัดซ้ำหน่วยวันก่อนก็กูทำแล้วอ๋อ แม่มือจ้องเลยตอนนั้น
ดอกบัวที่อยู่ในตา จะบ้านคอยปลาหรือบ้านคอยเล ถ้าบ้านคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล คอยได้ไหมคนดี เราก็ประกาศจริยากาศยุววัด ปฏิบัติธรรมมาสังอาจี หลุดออกมาจากวังวนและประพฤติตนเป็นคนดี ทำหน้าที่จนจิต พอมีกิจเรื่องใดก็หวังแต่เพียงเจ้า หน่วยได้เข้าถึง อายาได้เข้า ข้าวังแต่เพียงเจ้าหน่วยนาได้ข้าถึงข้ามาถึงรถพระธรรม ควรละควรจำไหม อย่าเกเรเลยหนุ่ยเจ้าอย่ากินเหล้าหมอไม่ ความเสียหายถึงวัดว่าที่จ้าเลย ฮาดีลูก นายโกมกับนายยามไอ้นายโกมกับนายจาม ไอ้ตัวอุบาทวัด มาโยนในวัดนี้เดือดร้อนทำให้ประชาชนเสื่อมความศรัทธาที่จะเข้ามาทำบุญ ในวัดลั่นตุงแง่งบ้านเดินมาข้ามนี้ ท่าน มันไม่รู้วันไหนกลางคืนโรงเพลงกันเตือนกุด กว่าจันกว่าบาทป่าไปขอตุเลงเทงตุงโรงเพลงกันเตือน เออ กลางคืนเราหนังจวดบนเด็ดแหม่มจวดโรคบทมาลีวันหน้าแล้วกู ปีชายที่แสนดีตัวนั้น ลำบาก พอเองพยายามจะประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับเธอ พยายามประสิทธิ์ประสาทแต่เล่เล่โบประสิทธิ์ประสาทแต่แล้ว ไม่รอไก่โลกไก่ปอก็จะจี้ควันลอกกันตามลานวัด จะพลัดกันแจ้งก้อยโยบนั้น ไม่รอไก่โลกไก่ปอมาโยวัดเสื่อมหมด นายยืนกวางแหนงไก่โลกไก่ปอกันนะในวัดนี้ตรงคนนี้เออไอ้โกงกาจามือ
ฟังมั่งไม้หน่อยอาจารย์เล่ง ไก่ลูกไก่ปอกันนะเรา ฮะปอ เรากูปลื้รู้ละลูก เพราะมาในรู้กันไม่แน่อย่างนี้กูเลย
ซ่อนแต่มังนายจำพอเตือนหรือก็เปื้อแล้ว
จำต้นจริงอาจารย์ดิ เครียดไม่ใช่กูอยากอีคบนักเรียนซื้อเครือกมาแล้วป้ามาเจียวหิวมาอยู่ปฏิคน หิวทำไรเครือก
คุยกอีโก้จะเลยลูก สื่อใจสื่อใจกันตือกันตาย
ซื้อเครื่องมาหิวมาไหม ไม่ต้องควรที่มาเป็นปอกูเจนปอ
เบื่อโยกับปอเรา ต่อไปไม่ต้อง
มาใจนำคุณกูเนี่ยนะ
ตัดออกจากความเป็นลูกเป็นปอออกจากมรดก ไอ้ปอปรีดไม่ต้องใจนำกูกู
รำคาญเนี่ยแกแม่แกตุ้มเรียบร้อย อยู่บ้านอยู่ปะนี้นี่ว่ะ รำคาญ
ข้อนี้นายจำปอเตอร์นี่เมียตุ้มมือ
ครับ
อย่าไปเชื่อหรืออาจารย์เด้อไม่ใช่เมียแล้วตุ้มมือ เหตุใจเอ็นโยแต่จวนมาโยวัดเมียมตายจะเล่า
ตอนนี้แม่กูใจเออปอ
เออ
ใจได้ใจอะแม่
คนหลากวังคือแม่เมื่อรถจนลูกเออ
รถนี่จนแม่
รถป่าวง
รถนี่ลาวรถป่าวง
แต่ที่แปดลอน
รถปวงไงบ้าเออไม่ใช่ป่าวง อันเพื่อเป็นรถป่าวง ไม่ต้องใจนำคุณกูเป้บ้าไป รำคาญรถป่าวงจนตายแกน้อย
แกคนลูก
แกคอน
เออ
ตรงไหน
แกว่าบ้านนั่งกันหน่อย
นั่น
เออแกกลางดอนจัก